สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวบีบี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่วัดพระแก้วกันนะคะ ในช่วงของวันสงกรานต์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านด้านนอกนะคะของร้านค้าวัดพระแก้ว
ของหนูน้อยไม่มีตะเกียงหรอกมีอยู่
นะคะ
มีอยู่เตียหนูกับยาย
ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปอีกนิดนึงนะคะ ป่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน
三子四主啊，五主在不在？是在啊，五主在不在？
โหนี่เซเว่นก็มี เนี่ยประมาณนี้นะคะ เดินยาวไปเรื่อยๆนะคะสำหรับร้านค้าด้านหน้านะคะ ก่อนที่เวลาที่เราแบบไปเที่ยววัดพระแก้วเสร็จแล้วเราอยากจะมาซื้อของฝากของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็มีนะ องค์พระแก้วมรกตขาย แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าเมื่อกี้ที่เราผ่านไปก็มีกางเกงช้าง มีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลเขาสนับสนุนขายด้วย ข้างหน้านู้นก็จะเป็นสนามหลวงละอ่ะอุ้ยอันนี้ก็เป็นไปรษณีย์หน้าพระลาน ตึกเนี้ยเป็นตึกในอดีตเนาะสมัยแบบโปรตุเกสนะคะ เป็นตึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตึกผสมกับอิตาลีนะคะ ดั้งเดิมโบราณนะคะไปเราไปดูกัน โอเคค่ะเพื่อนๆบีบี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละเนี่ย แล้วก็มีพวกเสื้อลายดอกขายด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์บีบี้มากับตรงกับวันสงกรานต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าเซเว่นไปก่อนแป๊บหนึ่ง หาซื้ออะไรกินก่อน โอเค มีประมาณนี้แหละ มา เข้ามาไหว้วัดพระแก้วเพื่อเป็นสิริมงคล ป่ะเดี๋ยวเราไปไหว้กัน อ๋อตรงนี้เป็น ticket ที่เกี่ยวกับโขน คนไทยสามารถเข้าชมฟรีแต่ว่า เราต้องมีบัตรนะคะ ป่ะ วัดพระแก้วในช่วงของวันสงกรานต์นะคะ13 เมษายนนะคะ นี่ก็มีจุดบริการต่างๆนะคะ มีน้ำเนิ้มมีอะไรขายนะตรงเนี้ย ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆมาวัดพระแก้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้องค์พระแก้วมรกตช่วงนี้นะคะมีการบริการนำเที่ยวเนาะหรือว่ามีไกด์ก็ ค่อนข้างมาเยอะมาก นะคะนักท่องเที่ยวก็หลั่นเข้ามากันเยอะแยะไปหมด นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินกัน เข้าไป ป่ะเดี๋ยวไปเที่ยววัดพระแก้วกันจ้า นี่ บีบี้เป็นคนไทยก็ต้อง เสนอบัตรประชาชน แต่ถ้าเป็นคนต่างชาติต้องจ่าย ตอนนี้ช่วงนี้ร่มค่อนข้างร่มมากดีค่ะขอให้อากาศเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเฉพาะเข้าของคนไทย นะคะ นี่ ทีนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในเราก็จะเห็นฝาจิตรกรรมของวัดพระแก้วนะคะซึ่งตรงนี้บีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆ เดินกันเข้ามาดูแล้วเนาะ ป่ะ เดินกันไปเรื่อยๆ นี่ตอนนี้บีบี้ก็มาอยู่กันที่บริเวณในวัดพระแก้วข้างหน้าก็จะเป็นปราสาทเทพบิดรนะคะซึ่งบีบี้ไม่ได้มาช่วงวันจักรีเพราะวันจักรีเนี่ยที่นี่เขาเปิดให้เข้าไปแต่ไม่ได้มาเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ ป้ายบอกทางนะคะเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านได้นะ การที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันที่วัดพระแก้วนี่เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวไทยนะที่เปิด กันแล้วนะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เนี่ยเสียดายไม่ได้มาช่วงวันจักรีอ่ะ ถ้าเรามาช่วงวันจักรีเราก็จะได้เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นยักษ์วัดพระแก้วก็จะมีชื่อนะคะ อินทชิต นะคะ องค์นี้ท่านชื่ออินทชิต องค์นี้ท่านชื่อสุริยาภพนะคะ เป็นยักษ์นะคะ เขาก็จะมีชื่อนะคะ เป็นยักษ์ที่ปกป้อง นะคะ ยักษ์ทวันบานที่ปกป้องบ้านเมืองของเรานะคะ ของประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนี้ ข้างบนก็จะเป็นปราสาทเทพบิดรนะคะ ที่เขาจะมีหุ่นขี้ผึ้งของ ในหลวง ราชการต่างๆเนาะ ถึงรัชกาลที่9ใช่ไหมคะ นี่นะคะ เป็นของ ปราสาทเทพบิดร
Ajde, imat ćete slobodno vreme za slikanje, samo da momak objasni nešto.
กินนอน ปะ นักท่องเที่ยวบางทีก็อาจจะมากับไกด์ เดี๋ยวเราลงไปตรงนู้นกัน โอ้โห เยอะเลยนักท่องเที่ยว ไปดูบรรยากาศนะคะ นี่ องค์พระแก้วมรกต ไปกราบไหว้องค์พระแก้วมรกตกัน เป็นที่ยอดฮิตที่หนึ่งที่เพื่อนๆทุกคนต้องมานะ ต้องมาเที่ยว แล้วก็มากราบไหว้พระ ช่วงปีใหม่บีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆมา ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวบีบี้จะปักหมุดคลิปช่วงปีใหม่ให้นะคะ ของปีใหม่ที่ผ่านมานะ แล้วก็ปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้เราก็พามาเหมือนกัน
不要信口，全部是真的，全部是真的玻璃。
โห ทัวร์ก็เริ่มมากันเยอะเลย ไป เราก็ต้องถอดรองเท้าไว้ตามนี้นะ ถอดรองเท้าไว้ตามนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบน นี่เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ได้นะ โอ้ยร้อนมากเลยเพื่อนๆ ระหว่างที่เรากำลังเดินเข้ามาเราก็มาดูศิลปะ วัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์ใช่ไหมวานอน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเราก็มาดูกัน เพราะว่า ที่นี่นะคะ วัดพระแก้วนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ พี่ๆทหารค่อนข้างเป็นระเบียบมากนะคะ ถ้าเขาบอกให้เดินมาทางไหนเราก็ต้องเดินเราอย่าเดินทะเลอะทะล่านะเพื่อนๆนะ ถ้าใครเดินทะเลอะทะล่าไปที่ผิดเดี๋ยวระวังจะโดนเขาจับไล่ออกมาเด้อ นะ เพื่อนๆ แต่ถ้าให้เทียบกันระหว่างเมื่อตอนปีใหม่ สงกรานต์น้อยกว่าปีใหม่ ปีใหม่จะเยอะ เดี๋ยวพี่ปักหมุดคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เมื่อ4 เดือนที่แล้วนะคะ ของคลิปปีใหม่ นะคะ อยากจะมาเพื่อมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยเรา นี่นะคะ
应该是还没有拍完。
เราได้เข้าตอนปีใหม่ไม่ได้เข้า ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปส่งน้ำพระกัน นี่ เดี๋ยวเราจะส่งน้ำพระกัน ถ้าใครจะขึ้นไปไหว้องค์พระแก้วมรกตด้านในก่อนก็ได้ แต่เราจะมาส่งน้ำพระ เพื่อนๆคะ ถ้าใครมาแล้วนะคะ เราก็ไปส่งน้ำพระตรงนู้นเหมือนที่บีบี้ไปส่งน้ำพระ องค์พระแก้วมรกตท่านมานะคะ ข้างในนั้นบีบี้ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้นะคะ ก็บีบี้ก็ได้เข้าไปด้านในแล้วนะคะ ดีใจมากนะคะ ที่ช่วงสงกรานต์นี้เราได้เข้าไปนะคะ ตอนปีใหม่คนเยอะมากไม่ได้เข้าไปเลย แต่ตอนนี้ได้เข้ามาก็ถือว่าดีใจ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำมนต์นะคะ เป็นน้ำมนต์ เพื่อนๆก็สามารถนำขวดนำอะไรมาใส่ได้นะ แล้วก็ บีบี้เคยเอามาแล้วนะคะ ตอนนั้นเคยเอาไปให้พี่แจ็คฟินิกซ์ด้วยนะคะ บีบี้ก็เอาไว้ที่บ้านของตัวเองน้ำมนต์ อันนี้ก็เป็นพระศรีรัตนเจดีย์นะคะ ประมาณนี้เพื่อนๆ อันนี้ก็ทางออกไป พระบรมมหาราชวัง ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบก็ไปดูข้อคู่มือได้นะ ทีนี้เราก็จะออกมากันที่พระบรมมหาราชวังกันแล้วนะเพื่อนๆ Golden Place โอ้มีน้ำตรงนี้ก็มีน้ำนะ ป่ะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของ พระบรมมหาราชวังหรือว่าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท นะคะป่ะ เดินกันไปเดินกันไป ดีนะบีบี้มีร่ม พกน้ำมาเรียบร้อย ค่อยๆเดินกันไป บางคนก็เตรียมพัดลมส่วนตัวมา ปะ ก็ ร้อนก็ร้อน แต่บีบี้ก็อดทนนะเพื่อนๆนะ เพื่อ อยากจะมาไหว้พระ นะคะ แล้วก็มาเที่ยวนะคะ นานๆเรามากันทีที่ วัดพระแก้ว นะคะ ตรงนี้ก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สวยงามมากๆเพื่อนๆดูแล้วสะอาดตามากเหลือเกิน สวยมากๆนะคะ ก็ ใครเคยมาวัดพระแก้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ บีบี้อยากจะบอกว่าอากาศร้อนร้อน ต้องการอยากโดนสาดน้ำแล้วสงกรานต์แล้ว สาดน้ำให้ไวที่สุด <laughs> นะ ข้างในนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าน่ะ หรือในหลวงของเราอ่ะ ท่านน่าจะทรงมาแบบมาพักผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ท่านไม่ได้พักอยู่ที่นี่เนาะ ถ้าเป็นวังประทับของในหลวงท่านในหลวงปัจจุบันก็น่าจะเป็นพระราชวังดุสิต ถ้าบีบี้พูดอะไรผิดไปก็ต้อง กราบขออภัย นะคะ นี่ ทัวร์มากันเยอะเลย เดี๋ยวเราใกล้จะปิดคลิปกันแล้วนะเพื่อนๆนะ ร้อนมากๆเลย นี่ ป่ะ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันนะคะ ป่ะ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน แต่เราเห็นฝรั่งเขาก็มาเที่ยวมาอะไรกัน เราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ ที่เป็นการนำเสนอของ การท่องเที่ยว ไทย นะคะ เพราะว่าเขาชอบวัฒนธรรมไทยอ่ะ คนฝรั่ง พาเพื่อนๆมาดู ศิลปะวัฒนธรรมไทยในอดีตนะคะ ไป มาดูกัน ก็ อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆ <laughs> อากาศร้อนสุดๆ แต่บีบี้ก็อาจจะไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะมากนะคะ เพราะว่าบีบี้ก็เคยพากันมาตรงนี้แล้วเนาะ แต่วัดพระแก้วค่อนข้างห้ามนะ แต่เราก็ต้องฟังเขานะเพื่อนๆนะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ฟังเขาเรามีความผิดสำหรับคนไทยอะค่ะ เข้าฟรีคุณต้องมีบัตรประชาชนไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ แต่ส่วนนักท่องเที่ยวบีบี้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายมี ticket นะคะ แล้วก็อย่าลืมพกร่มนะคะ ทาครีมกันแดดได้ก็ดีเหมือนบีบี้ มันมีแดดบ้างไม่มีแดดบ้าง ไป เราก็เดินกันไป ร้อนมากๆเลย โอ้ย ป่ะเพื่อนๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นคนไทยนะ คนไทยไม่ค่อยมีเลย มีแต่คนต่างชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่ว่าบีบี้ไม่สามารถเข้าไปถ่ายในนั้นได้ ถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนๆก็เข้าไปดูกันเองนะ เพราะว่าเขาห้ามไม่ให้เข้าไปถ่าย เดี๋ยวบีบี้จะเข้าไปดูด้านในก่อนด้านในแอร์เย็น เดี๋ยวไปพักแอร์นิดนึง อยากจะไปหาพี่มดเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่เขายังอยู่หรือเปล่า เพื่อนๆคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นปืนนะคะ เขาเรียกว่า เป็นปืนสมัยใหญ่ สมัยโบราณนะคะ เป็นปืนใหญ่ นะคะ โอ้โห เขาก็มาวางไว้แบบเป็น จัดเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้เดินเข้ามาดูนะคะ เป็นปืนใหญ่นะคะ ขนาด 32 pounder นะคะ ประเทศอังกฤษ นั่นเองนะคะ นี่ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลย โอ้ย เดี๋ยวฉันดูก่อน ของฉันวางไว้อยู่ตรงนู้น นี่ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่ น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะคะสำหรับวัดพระแก้วนะเพื่อนๆนะ เป็นสมบัติของชาติเรานะคะ สมบัติของชาติไทยนะคะ ขนาดคนไทยอย่างบีบี้เนี่ยเห็นแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ แล้วบีบี้ก็เห็นนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติฝรั่งจีนเกาหลีญี่ปุ่นที่บีบี้เห็นเนี่ย เห็นเขามาเที่ยวตรงนี้บีบี้ก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ ตื้นตันใจที่คนต่างชาติเนี่ย มาเที่ยวที่วัดพระแก้วนะคะ เป็นสมบัติของประเทศไทยของเรานะคะ ในฐานะที่บีบี้เป็นคนไทยนะบีบี้ก็ ขอสนับสนุนนะคะ ในการท่องเที่ยวนะคะ ที่วัดพระแก้วหรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นจุด น่าท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องมาเที่ยวกันนะคะบีบี้มาถ่ายไว้สำหรับเพื่อแบบคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่เขาไม่เคยได้มีโอกาสมาที่นี่ แล้วก็ คน ต่างชาตินะคะ ที่เขาแบบเห็นคลิปบีบี้แล้วก็อยากจะมาเที่ยวตามบินมาเที่ยว วัดพระแก้วได้ก็มากันค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวบีบี้ใกล้จะปิดคลิปแล้วนะ มีร้านน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบีบี้ก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนก็คอยรับชมและติดตามนะคะสำหรับวัดพระแก้วนะคะ ในบรรยากาศของช่วงสงกรานต์นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำๆรวยๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปกันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นโขนนะ เพื่อนๆก็สามารถมาชมโขนกันได้ โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บีบี้ขอพักก่อนนะคะ ร้อนมากเลยนะคะสำหรับคลิปของสงกรานต์สนามหลวงนะคะ เพื่อนๆก็ลงมาพักกันที่ห้องใต้ดินนี้ก่อนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย